สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาว VIP นะครับ ลาว VIP ของวันที่ 27 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับ สีม่วงนะครับวันที่ 27 นะครับลาว VIP ก็คือหวยลาวนะ หวยลาว VIP นะครับ ลาว VIP คือหวยลาวนะครับจะออกทุกๆวันนะครับ เวลา 3:29 น.นะครับ เมื่อวานนี้มันออก 715 กับ 27 นะครับ จะมีทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับ ทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆเฮงๆนะแนวทางก็จะมาวางเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเป็นหลักละ ลุ้นลมเป็นหลักนะครับส่วนท่านใดจะนำไปใช้ในการลงทุนหรืออย่างอื่นก็ขอให้พิจารณาดูกันแล้วกันนะครับ เพราะว่า จะไม่ชวนนะครับจะไม่ชวน จะไม่ชี้นำนะครับ จะไม่ชวนจะไม่ชี้นำนะ ช่องนี้จะไม่มีการชวนนะครับ จะไม่มีการชี้นำนะครับจะ บอกเลขลงเลขเพื่อเน้นความบันเทิงเป็นหลักนะครับมาประมาณนี้นะครับก็เข้าใจตามนี้เนาะก็ขอขอบพระคุณนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆวันนี้จะมีเลขอะไรบ้างเราก็มาดูกันนะครับ ครับประมาณนี้ อย่าไปใกล้กันลูกเดี๋ยว4 กับ 5นะครับลาว VIP นะ4 กับ 5 4 กับ 5นะครับลอง6นะ4อะไรคราวนี้ เน้นที่5นะ 5 7 7 5 5 8 8 5 5 9 9 5 5 0 0 5 5 1 1 5 5 2 2 5ส่วน4นะครับ 7 4 4 7 8 4 4 8 4 9 9 4 0 4 4 0 5 4 4 5นะครับ ส่วนตัวรองคือ6นะ รูด4กับ5นะครับ รูด4กับ5นะจัดไปตามนี้เลยถ้าเกิดใครชอบใครชนก็จัดไปใครไม่ชอบไม่ชนก็ลื่นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆครับ 3:29 นะ 3:29 นาทีได้เฮได้กรี๊ดกันนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ